สวัสดีเอฟซีของส่งสเตเอร์คันใบเนาะเมื่อกี้ึ้นของซ้อนเนาะและมีนักศึกษาถามว่าอาจารย์เขาอยากตัดเสียงนักของออกจากเสียงดนตรีแต่บอมีวิธีการอยากบอเนาะกระทีา่าวันนี้จะมาตอบอคำถามตัวนี้เนาะกะถ็ถทงเป็นการาเป็นการดีสำหรับผู้ใดทีต้องการอยาก คเวอร์เพลงนาะหรือว่าอยากสอมหองเพลงสอมดนตรีต่างๆเนอะจะมานำเสนอเว็บที่ตัดเสียงห้องออกจากดนตรีเนาะเจ็นอะไรให้มาเบิ่งผมกันเลยอ่ะก่อนอื่นให้ห้้าเปิด Google Chrome มาก่อนเนาะเปิดมาแล้วเนาะเากะเขาไปพิมพ์คำว่า m ม l o d y เนาะ ที่อนเอ็มอลามาในแนวว็บตัวนี้แหละจากนั้นอ่ามือต,ต,ตน้นเนาะการใส่มิดนี่มันก็จะให้ใส่อเอมลเนาะการบริหารต้รอ,อ,องมีเพลย์แต่์นเอมลมันดีใส่์อะไกันกดอัพโหลดไปเรื่อยๆเนาะการทีวีของมันก็คือมันจะตัดเสียงหอบเสียงคืองดนตรีย่างตา่างๆได้ สมามาตัครมาเบื้องต้นเนาะมันก็จะให้ใส่อีเมลเนาะใส่อีเมลแต่ไมีแต่เขาหาอีเมลมาใส่แล้วก็อัปโหลดไฟล์เข้าไปไปเรื่อยเนาะมันจะสมัครลงทะเบียนเข้าไปจะใสข้อความอะไรเนาะแต่ใน,ในนี้เนาะคุณสมบัติของมันก็คือมันสามารถอ่าตัดเสียงหอกออกตัดเสียงดน,นตรีเสียงดน,นตรีต่างต่าระบบว่าเป็นเสียงกองเสียง ตัดเสียงนาะมันก็มีความสามารถตัดแต่อ่าอ,อ,อีกอย่างก็คือฝ่ายต้นสตที่เขาเจะเอามาแบ่งเขามีการบันทึกเสียงดนตรีเข้ามาเหลือสองเพลงเป็นกันดีเนาะมันจะตัดง่ายแต่ในการเลือกใส่คำสั่งนี้เนาะมันจะมีอยู่สองอันคือตัวนี้เอา vocal เป็นเลือกตัดแต่เสียง งของกับเสียงดนตรีของอไปบร,ร,ริเนียกดนตรีปปละเอียดนั่นจะว่าตัวเนียร์รดนตรีแบบละเอียดเราเขาสิ่งของใส่นี่น้องกำลังวัดที่อัพโหลดพี่ซามเนาะก่อนอื่นเนาะก่อนอื่นให้เข้าไปตรงมีไฟล์ที่เข้าจะมาแปลงเนาะหรือว่าเข้าจะมาแยกเสียง,งหอ่ออก าต้องไปดาวน์โหลดมาก่อนเนาะถึงว่าวิธีการดาวน์โหลดแต่แนะนำไปแล้วนคลิปก่อนเนาะทำมาทำโจวก็แปะลิงก์ไปกดนไปเันก็คือนี่นี่เลือกเป็นเพลงถักจะมั่นใจเนาะเคยตัดงถิกับอ่านักศึกษาของตัวเองเนาะอ่อแข่งขันงานประกวดซิปป้าไม่ใช่อะกันด้วยไอ้ห้าคลิกใส่ หรือว่าที่เขาจะเอามาตัดนอะมาเลยระบบก็จะอัพโหลดเนาะก็จะอัพโหลดเอาไฟล์ของเขาวันถึงน่าถึงเฟซก่อนหลังจากนั้นมันก็จะไปประมวลผลแนี่ยของใหล์แล้วเขาจะคอยดาวน์โหลดเอาลงมามาใส่เนาะ่ารรอดถามแป๊บนึงก็ ที่ว่าไก่จะสำเร็จแล้วตอนนี้อัพโหลดึ้นมากสำเร็จแล้วเนาะแต่ไม่แข็งแต่ต่อฐานระบบประมวลผลนะคว่าข้าแข็งแต่เชียงคนหอมหอมเนาะแต่พอเลยเป็นแข็งย่อยขึ้นตีกันวนดูดในนะต่อฐานระบบประมวลผล หลังจากที่ระบบข้อมวลผลเรียบร้อยแล้วมันจะนเป็นดาวน์โหลดเนาะให้องกดใจดาวน์โหลดเลยเนาะกอโหลดเอาไฟทีมันแปลงเอาไว้ให้เัานเอาเขามาไว้ในเรื่องข้าเนาะเคหลังจากที่ดาวน์โหลดมาไว้แล้วเนาะเอาก็เข้าไปทีสองดาวน์โหลดดาวโหลดมามาคือตัวนี้เนาะ เขาคลิกใส่ไฟชิปต,ตัวนี้คลิกหัวเขาจะแตก,แตกไฟออกมาแกกยกแยกเนาะมันก็จะแยกไฟออกมาให้เป็นโลิดภัณ์หนึ่งน,นีด่แต่ในนี้ก็สิมีไฟที่มันแยกออกมาเป็นเสียงหอกเสียงกองเสียงอื่นนี่เนาะเขามาทดลองฟังเครือ่องน้งอว่าแยกออกมาได้ถูกต้องหรืบอบ่ อ่นนี่คือเป็นการแยกรดนตตีร่วมเลยเนะเป็นคาราโอเกะต่อไปอันนี้เป็นการแยกเอาเสียงออกมาอย่างเดียวเนาะ ตัวนี้ม no ันแยกเอาเสียงกองออกมาเนาะคือว่าผู้ใด้สี่สอบจังหวะกองคือว่าสอบแนะเนาะสำหรับเพลงก็จิมีจำเนี่เนาะสำหรับการแยกเอ่อเสียงค้นหอกออกจากตัวตีเพื่อไปออกโลเกตคือว่าแยกเอาเสียงดนตรีแต่ตัวนั้นียงกองไปสอบเนาะคือว่าง่ายเนาะเรียกได้ว่าทุกคนเจะแตะ Uh, หาก 3. คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะก็อย่าลืมแชร์ต่อๆกันไปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจป็นกำลังใจในกนารทำคลิปนะาอเใจ